สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลาการคลิปนี้มาดูค่ะ ผัดกะหล่ำปีใส่หมูแดดเดียวค่ะ FC ขานี่ค่ะ มีเต้าเจี้ยว มีซอสฝาเขียว มีน้ำตาลทรายแดง กระเทียมเจียว ผงนัว แล้วก็จะมี มาดูค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ผัดหมูก่อนนะคะ ผัดหมูก่อน นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็เทกระหล่ำลงเลยค่ะจวด นี่ค่ะ เราจะผัดกระหล่ำให้สลด นี่ค่ะ ผัดกระหล่ำให้สลดก่อน แล้วค่อยใส่เครื่องปรุงนะคะ นี่ค่ะ กรอบๆเลยค่ะ กรอบๆแซ่บๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณฤทธิ์ตักแกงส้มเลยนะคะ เบาไฟลงนิดนึง นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวน้ำกะหล่ำก็จะออกมาค่ะ นี่ค่ะ จวดจาดจวดจาด เรียกเปิด อ่ะใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงเลยจวดเลยค่ะ ปึ๊บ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  ผักกะหล่ำก็จะสุก ยากนิดนึง นี่ค่ะน้ำกะหล่ำออกมาแล้วค่ะ แล้วก็ผัดให้เขาอ่อนนิดนึง แซ่บๆเลยค่ะ กรอบๆค่ะ แซ่บๆกรอบๆเลยค่ะเมื่อนี้ค่ะ พื้นที่ ให้น้าแดงต้ม ผัดให้เขาอ่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่ากะหล่ำจะสุกยากนิดนึง นี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ หวานกรอบ นี่ค่ะ อร่อยเลิศรส โอเคเลยค่ะ คุณฤทธิ์ถาดกลมไปไหนถาดกลมอ่ะ ถาดกลมกลมอ่ะเอามาเลยค่ะ ใส่ถาดกลมเลยนะคะ อันนี้จะเยอะค่อนข้างที่จะเยอะเดี๋ยวเราจะใส่ถาดกลมเลยค่ะ เทใส่ถาดกลม อร่อย ผัดกะหล่ำปลีอร่อยมากค่ะ อร่อยแซ่บนัว ใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะ ดูค่ะ FC ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะเนี่ย มาทานด้วยกันนะคะผัดกะหล่ำปี กะหล่ำปีผัดน้ำปลาผัดหมูแดดเดียวค่ะแซ่บๆเลยค่ะ พอค่ะปิดไฟค่ะ ปิดไฟปึ๊บเสร็จ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กะหล่ำปลีผัดหมูแดดเดียวค่ะนี่ค่ะอร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะสวยงามเลยค่ะ กะหล่ำปลีผัดใส่หมูแดดเดียวค่ะ FC ค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ